สวัสดีฮะลูกค้า สาม บี บี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะฮะผมก็จะมาสอนการเปลี่ยนรหัสผ่าน WiFi นะครับรวมถึงชื่อ WiFi นะครับ ที่ลูกค้าใช้แพ็กเกจ สามสิบทับห้า เมกอยู่นะครับ ลูกค้าที่ใช้แพ็กเกจ สามสิบทับห้า เมกนะครับจะได้รับอุปกรณ์ที่ชื่อว่า Huawei เอ็น ที บี บี นะครับ สี่ พี วี ดับเบิลยู เอ็น ขีดสี่หนึ่งสี่หก นะครับตัวนี้ หน้าตาประมาณนี้นะครับ ซึ่งเอกสารนะฮะในการตั้งค่าต่างๆนะครับ ท่านสามารถหาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สาม บี บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สาม บี บี สแลช ซัพพอร์ต สแลช ดาวน์โหลด เติม S นะครับ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะครับ เว็บไซต์เว็บไซต์นี้นะครับ ท่านก็จะได้ข้อมูลทุกอันนะครับของอุปกรณ์ที่เรามีอยู่นะครับ โดยที่สมมติว่าท่านใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ท่านก็ไปดาวน์โหลด manual ได้เลยนะครับ manual หรือว่าคู่มือนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ท่านจะสามารถตั้งค่าได้นะครับ ผมดาวน์โหลดมาแล้วนะฮะ ก็ผมจะใช้นะครับตัวอย่างคือตัวนี้นะครับในการตั้งค่านั่นเองนะครับ โดยที่การตั้งค่านะครับ ให้เราเข้าที่ Internet Browser นะครับ พิมพ์คำว่า หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ผมใช้ Google Chrome ในการเข้านะครับ พิมพ์ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง Enter หนึ่งทีนะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้มานะครับ ซึ่งไอ้เจ้าด้านบนนะครับ ไม่ได้เกี่ยวอะไรนะครับ ให้เปลี่ยนนะครับ User นะครับ ที่ทางคู่มือให้มาก็คือ Admin นะครับ User Admin นะครับ อ่า Admin นะครับ อ่า User ที่เขาบอกว่าเป็น User ให้ใส่ Admin นะครับ รหัสผ่านนะครับ Password ให้ใส่เป็น สี่ ตัวสุดท้ายของ แมค Address นะครับ ซึ่ง แมค Address เนี่ยจะเขียนอยู่หลังอุปกรณ์นะครับ หลังอุปกรณ์ไอ้ไอ้เจ้าเนี่ยนะครับ ก็จะมีสติ๊กเกอร์ติดอยู่นะครับ เขียนคำว่า แมค นะครับ ตัวอย่าง ตัวอย่างรูปประมาณนี้นะครับ อ่าจะเขียนว่า แมค นะครับ แล้วก็ให้ใส่ สี่ ตัวสุดท้ายนะครับของ แมค Address นั่นเองนะครับ โดยที่นี้จะเป็น เอฟ ห้า บี สาม นะครับ เอฟ ห้า บี สาม นะครับสำหรับเครื่องอื่นก็จะเป็นตัวอักษรอันอื่นนะครับ สี่ หลักสุดท้ายนะครับ ใส่เป็นตัวพิมพ์เล็กหมดเลยนะครับผมอ่าในที่นี้ก็ผมเป็น เอฟ ห้า บี สาม นะครับ หลังจากใส่ เอฟ ห้า บี สาม เสร็จนะครับ ก็ใส่ validate code validate code หมายถึงรหัสที่ขึ้นด้านใต้นะครับ ตัวนี้นั่นก็คือ Q เจ็ด D E C นะครับ ซึ่งจะเปลี่ยนไปทุกเมื่อนะครับที่เราเข้ามานะครับนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้ทำการกดล็อกอินได้เลยนะครับ อ่าอันนี้จะถามว่า อัปเดตข้อมูลหรือไม่ในการจำรหัสผ่านนะครับ ผมอัปเดตรหัสผ่านแล้วกันนะครับ บางคนอาจจะตอบว่าไม่นะครับก็ได้นะครับ การ setup ค่าการ สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Setup ดับเบิลยู แลน นะครับ Setup ดับเบิลยู แลน ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ในที่นี้นะครับ ถ้าลูกศรเป็นอย่างนี้คือการเปิดสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ส่วน เอส เอส ไอ ดี นี่เจ้านี้นะครับคือชื่อ Wi-Fi นะครับที่เราสามารถแก้ได้นะครับ ในที่นี้ผมให้คงค่าเดิมเป็น สาม บี บี ขีดตลาด ไอ ที นะครับ ท่านสามารถเปลี่ยนเป็นอันอื่นได้นั่นเองนะครับ ส่วนนะครับ encryption setting ตัวนี้นะครับ password ก็คือรหัสผ่านเรานั่นเองนะครับท่านสามารถแก้รหัสผ่านเป็นอย่างอื่นตามที่ท่านชอบได้เลยนะครับ โดย แนะนำนะครับต้องมี แปดตัวอักษรขึ้นไปนะครับแปดตัวอักษรขึ้นไปนะครับ จะเป็นเบอร์โทรก็ได้นะครับ จะเป็น รหัสผ่านที่ท่านชอบก็ได้นะครับ ทั้งนี้ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตัวพิมพ์เล็กนะฮะผสมกับตัวเลขก็ได้นะครับ ก็กรอกไปในนี้นะครับ ส่วนช่องถัดมานะครับคือ validate code validate code ก็ใส่ก็ต่อเมื่อท่านมีการอัปเดต รหัสผ่านนะครับ ก็ ถ้าท่านเปลี่ยนรหัสผ่านตัวนี้นะครับ ให้ท่านกดที่ validate code นะครับ จะมีตัวอักษรขึ้นมานะครับ เช่นตัวนี้คือ ยู เอส นะครับ ยู เอส ดับเบิลยู นะครับ ห้า เค นะครับ ห้า เค นะครับ ให้กรอกตามที่ขึ้นมานี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการกด save หนึ่งทีนะครับ กด save หนึ่งที อ่ากด save นะครับ save นะครับ พอกด save เสร็จนะครับ ก็จะเข้าสู่สถานะหน้านี้แล้วนะครับ ก็ จากนั้นนะครับ ให้ทำการ reboot reboot อุปกรณ์หนึ่งครั้งนะครับ กดที่ maintain นะครับอ่า maintain นะครับ แล้วก็ device management นะครับ device management นะครับ แล้วก็ใส่ validate code validate code นะฮะ ในนี้คือ สาม เจ เก้า เอ็ม บี นะครับ สาม เจ เก้า เอ็ม บี นะครับ นั่นเองนะครับ แล้วก็กด reboot ได้เลยนะครับ หลังจาก reboot เสร็จนะครับ เครื่องจะทำการ reboot ประมาณ ห้า นาทีนะครับ ท่านก็สามารถใช้รหัสผ่านอันใหม่นะครับ ในการเข้า Wi-Fi ได้เลยนะครับ โดยที่ เป็นรหัสผ่านอันใหม่นะนะครับ ส่วนที่อุปกรณ์ที่ยังจำรหัสผ่านอยู่นะครับ เช่น อุปกรณ์ที่ต่อ WiFi นะครับโน้ตบุ๊กนะครับที่ใช้ เอส เอส ไอ ดี เดิมนะครับหรือชื่อ WiFi เดิมนะครับท่านต้องทำการ remove ออกก่อนนะครับในเครื่องคอมพิวเตอร์ของท่านนะครับหรือว่าในอุปกรณ์มือถือของท่านเองนะครับถึงจะใช้งานได้นะครับเพราะว่าถ้าชื่อเหมือนกันนะครับชื่อเหมือนกันนะครับมันจะไป หารหัสผ่านเดิมนะครับซึ่งจะทำให้ไม่สามารถเข้าใช้งานได้นั่นเองนะครับจึงต้องไป remove ออกก่อนนะครับถึงจะใช้งานได้โอเคคลิปนี้ก็ ฝากไว้ที่นี้ครับผมโอเคสวัสดีครับ